โลกในวันนี้ครับการแข่งขันทางด้านธุรกิจนั้นต้องบอกเลยครับว่ารุนแรง การจะทำให้ท่านนั้นสามารถชนะในโลกของธุรกิจได้ เราต้องมีเส้นทางครับและมีเป้าหมายที่ชัดเจน รายการ Key to Success ในวันนี้จะพาท่านไปดูครับว่าเส้นทางสู่การเป็นผู้ชนะนั้นจะทำอย่างไรได้บ้าง เราได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ศรันยพงศ์ เที่ยงธรรมท่านจะมาแนะนำกลยุทธ์ครับเพื่อที่จะทำให้ท่านวางแผนและเดินสู่เป้าหมายของท่าน เพื่อชัยชนะทางด้านโลกของธุรกิจของท่านไปติดตามชมกันครับ
วันนี้จะเป็นเรื่องเบาๆแต่ว่าจะแฝงไปด้วยเกร็ด แนวคิดความคิดที่สำคัญที่จะเป็นคำว่าผู้ประสบความสำเร็จหรือว่าผู้ชนะนะครับแต่คำถามแรกของผมถามก่อนว่าเรียนถามก่อน ทุกท่านในที่ประสบความสำเร็จหรือยังครับ คำตอบยังไงก็ได้ฮะจะยังจะใช่จะถึงแล้วจะอะไรก็แล้วแต่ บางท่านจะรู้สึกว่าอาจารย์ถามไม่ชัดน่ะเอ๊ะฉันถึงจุดที่ประสบความสำเร็จหรือยังนะเนี่ย ผมก็จะเรียนถามกลับว่าผมถามไม่ชัด หรือว่าท่านยังตอบไม่ชัดว่าอะไรคือความสำเร็จ ยกตัวอย่างเช่นถ้าผมจะขออนุญาตเรียนถามเนื่องจากเป็นพี่เป็นน้องกันหมดแล้วนะฮะก็จะบรรยายแบบสอบถามกันได้เยอะๆหน่อยเนาะ ขอสักหนึ่งเสียงสองเสียงได้ไหมฮะว่าความสำเร็จคืออะไรครับ คำตอบไม่มีผิดไม่มีถูกพี่ๆน้องๆเรียนรู้ด้วยกัน ความสำเร็จของส่วนตัวท่านน่ะคืออะไรครับ มีอิสระเยี่ยมเป็นคำตอบที่ผมชอบมากและผมแสวงหามันตั้งแต่อายุ20จนถึงวันนี้ผมก็ยังถือเรื่องนั้นเป็นเรื่องหลักของชีวิตด้วย ว่า จะทำงานอะไรก็แล้วแต่ผมจะไม่ผูกมัดตัวเองเข้าไปแต่จริงๆอาจจะมีทั้งข้อดีข้อเสียนะฮะแต่ว่านั่นคือคำว่าค่านิยมแห่งความอิสระใช่ มีคำตอบอีกไหมฮะ บรรลุเป้าหมายชีวิตดีขึ้นคำว่าบรรลุเป้าหมายเนี่ยเป็น keyword เป็นคำสำคัญที่สุดที่จะแสดงให้เห็นว่าท่านประสบความสำเร็จหรือยังเพราะว่าคำว่าความสำเร็จคืออะไรครับ คือท่านตั้งเป้าหมาย แล้วท่านก็บรรลุมัน เป้าหมายของท่าน A ท่านกท่านขอท่านงอจะเหมือนกันไหมครับ เพราะฉะนั้นคำว่าความสำเร็จของแต่ละท่านท่านก็ต้องนิยามความสำเร็จมันขึ้นมา แต่สิ่งที่สำคัญมากที่สุดคืออะไรทราบไหมครับ ท่านต้องมีภาพของมันอย่างชัดเจน มีภาพของมันอย่างชัดเจนว่าความสำเร็จในชีวิตท่านคืออะไร เพราะ ถ้าท่านไม่มีความชัดเจน ท่านก็จะไม่ทราบว่ามันจะไปทางไหนแล้วอะไรคือความสำเร็จ เห็นด้วยไหมฮะ เพราะฉะนั้นตั้งคำถามใหม่ว่าเอ๊ะแล้วความสำเร็จของฉันคืออะไร วัดด้วยเรื่องอะไรได้บ้างครับวัดด้วยเรื่องอะไรได้บ้างเงินไหมครับ รู้สึกเกรงใจที่จะพูดเนาะถามอีกทีเงินไหมครับ เงินทรัพย์สินไหมครับ ทรัพย์สินตำแหน่งไหมครับ ตำแหน่ง มีอะไรอีกไหมฮะ ความสุขเยี่ยมได้ยินคำคำหนึ่งโผล่ขึ้นมาซึ่งเป็นคำที่ยอดเยี่ยมมาก ความสำเร็จของฉันจะต้องมีไอ้สิ่งเหล่านั้นแหละ 3-4 ข้อที่อาจารย์พูดมาก่อนหน้านี้ และต้องมีความสุขด้วย หลายๆท่านเห็นด้วยกับคำพูดของคุณสุภาพสตรีด้านหน้าไหมฮะ มีไอ้สิ่งที่พูดมานั่นแหละมีตำแหน่งเพื่อแสดงให้เห็นว่าฉันมีความสามารถ มีเงินเพื่อแสดงให้เห็นถึงความสำเร็จความสามารถที่ฉันทำได้ มีเวลามีอิสระแล้วก็ต้องมีความสุขเห็นด้วยไหมฮะ เห็นด้วยปรบมือให้คุณด้านหน้านี่ฮะ ผมเรียนเสนอกติกา2ข้อพร้อมกันนะฮะ ข้อแรกก็คือไม่ว่าความสำเร็จจะคืออะไรก็แล้วแต่ ท่านต้องมีภาพมันไว้ ว่าภาพนี้คือความสำเร็จของฉัน ภาพความสำเร็จสูงสุดที่ฉันมองเห็นมันและมองเห็นมันอย่างชัดเจนด้วย มันเป็น1ใน7อุปนิสัยหรือคุณสมบัติของผู้ประสบความสำเร็จสูงสุดในโลกนี้ที่จะต้องมีครับ ผมพูดช้าๆอีกทีนะฮะ Professor ท่านหนึ่งชื่อ Professor โควีเนี่ยนะครับ ตัวหนังสืออย่าเพิ่งไปดูตัวไอตัว Pocket Book ของเขาที่เขาเขียนนะฮะ ขออนุญาตแปลครับ มากกว่า15ล้านเล่มที่มีคนซื้อไปอ่าน ชื่อหนังสือว่า The Seven Habits of Highly Effective People แปลเป็นภาษาไทยว่า คุณลักษณะหรือคุณสมบัติหรืออุปนิสัยก็ได้ใช้คำว่าอุปนิสัยครับอุปนิสัย7ประการของผู้ที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงในโลกนี้ เอ๊ะแล้วแกรู้ได้ไง กรุณาดูชื่อฮะแกเป็นศาสตราจารย์เดาว่ามีอาชีพอะไรครับ เกี่ยวกับการศึกษาเกี่ยวกับสอนหนังสือเนาะอยู่ในมหาวิทยาลัยนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการของอาจารย์โควีท่านเนี้ยศาสตราจารย์โควีท่านเนี้ย ก็คือไปพูดคุยไปเก็บข้อมูล เพื่อจะให้รู้ให้ได้ว่าคนระดับประธานาธิบดีระดับประธานบริษัทระดับที่มีเงินหมื่นล้านเนี่ย เขามีอะไรที่เหมือนกันบ้างเพื่อจะได้มาเขียนเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กบอกคนทั่วโลก เข้าใจวิธีเขาใช่ไหมฮะ ไปลองถามคนแต่ละคนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงวัดด้วยเงินทองวัดด้วยทรัพย์สินวัดด้วยตำแหน่งวัดด้วยความสุขเหมือนที่เราคุยกันเลยนี่แหละ แล้วก็มาลองเขียนดูว่าเอ๊ะมันมีอะไรที่เหมือนกันไหมสิ่งแรกที่ผมได้เรียนเสนอไปก็คือคำว่า เขามีภาพอย่างชัดเจนว่าอะไรคือความสำเร็จของเขา อย่างชัดเจนเลยฮะ ทุกคนจะมีเหมือนกันหมดผมเคยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังแล้วบางท่านอาจจะเคยฟังแล้วแต่ผมจะย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือ ผมเคยสอนนักศึกษานิเทศศาสตร์นิเทศศาสตร์เนี่ยเขาออกแบบโฆษณาฮะเขา create งานเขาทำหนังโฆษณา ทุกท่านเข้าใจงานของเด็กพวกนี้ใช่ไหมฮะ แล้วผมก็ถามว่าเฮ้ย คุณเคยคิดจะส่งงานเข้าประกวดไหมเขาก็ตอบว่าเคยสิอาจารย์มันเป็นฝันของคนสร้างโฆษณาทุกคน ที่อยากจะส่งงานตัวเองเข้าประกวด แล้วผมก็ถามเขาต่อว่าแล้วคิดว่าจะได้รางวัลไหม เริ่มเงียบ ผมก็ถามใหม่ ให้คุณหลับตานิดนึงหลับตาสัก5วินาทีนะแล้วให้คุณจินตนาการว่าคุณกำลังได้รับรางวัล เอาระดับนานาชาติเลย เขามีต่อรองนิดนึงว่าเอาระดับประเทศก่อนได้ไหมอาจารย์ <laughs> โอเค ฝันยังไม่กล้าฝันเลยคิดดู นะครับระดับประเทศก่อน ผมก็บอกโอเคพร้อมยังพร้อมผมก็บอกขึ้นมานะครับเอานายขึ้นมานายขึ้นมาบนเวทีนะ แล้ว วันนั้นเนี่ยวันที่เขาประกาศชื่อว่า โฆษณายอดเยี่ยมประจำปีนี้ได้แก่แล้วเขาก็เอ่ยชื่อคุณ คุณจะทำไง เขาก็เดินขึ้นมาบนเวทีฮะ ใช้มือสองมือลูดกางเกงยีน แล้วก็รับรางวัลโดยผมสมมุติว่าไมโครโฟนคือรางวัล พอเขารับเสร็จปุ๊บ เขาหยิบรางวัลมาถู แบบนี้ ผมก็บอกเขาไปนั่งได้แล้ว เทอมถัดมาฮะ3 เดือนถัดมาไอเด็กคนนี้ส่งงานเข้าประกวดบริษัท DTAC จำกัดมหาชนเอ่ยชื่อได้หมด ได้รางวัลที่1ในระดับนักศึกษา เงินรางวัล 50,000 บาท อันดับ1ของประเทศไทย ผมเรียนถามง่ายๆเลยฮะแล้วก็เดาคำตอบได้ง่ายๆเลยครับ ผมให้เดาว่าตอนเขาขึ้นเวทีรับรางวัลเขาทำท่าอะไรครับ เขาเดินขึ้นไปแล้วก็เอามือสองมือถูกางเกงยีนครับ แล้วพอเขารับถ้วยรางวัลมาปุ๊บเขาเอามาถูจักแร้ แล้วก็ทำแบบนี้ครับ แล้วเขาก็บอกว่านี่คือรางวัลที่เขาได้เขาเห็นมันมาก่อนแล้วตอนที่อาจารย์สอนให้เขาเห็น เรื่องทุกเรื่องที่เป็นความสำเร็จในโลกนี้ตามที่ professor ท่านนี้บอก เกิดขึ้น2ครั้งเสมอ ครั้งแรกจะเกิดในจินตนาการของท่าน มีทฤษฎีประกอบครับ จิตใต้สำนึกเนี่ยนะครับเริ่มไปเรื่องจิตเนาะ จิตใต้สำนึกเนี่ยมันมีพลังมาก หนังสือหลายๆเล่มที่เขาพยายามเขียนขายออกมาเช่นคำว่า The Secret เช่นคำว่า Think and Grow Rich คือฝรั่งเขียนมาเยอะมากซึ่งเขารู้อานุภาพของคำว่าจิตใต้สำนึก เราควบคุมมันไม่ได้เพราะมันมีเรื่องอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้อง มันมีพลังมากๆคราวนี้ถามว่าทุกครั้งที่เราจินตนาการภาพความสำเร็จเนี่ยนะครับเหมือนเราพยายามจะบอกมันลงไป แล้วตัวมันเนี่ยไม่ฉลาดพอที่จะรู้ว่าอะไรคือความจริงอะไรคือจินตนาการ มันทำเรื่องเกินกว่าความจริงได้เยอะไอ้จิตใต้สำนึกเนี่ยนะครับ ในธรรมะจะเรียกว่ามนุษย์มีจิตเป็นนายมีกายเป็นบ่าวเมื่อไหร่ที่จิตกำหนดขึ้นมาทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดอันนี้คือทฤษฎีที่เขาบอกเป็นเชิงจิตใต้สำนึกเพราะฉะนั้นการสร้างภาพให้เห็นว่า เดี๋ยวเดือนหน้า ปิดยอดปุ๊บฉันพาทั้งทีมเพื่อนร่วมงาน เดินอยู่บนสะพานโทษฮะเดินอยู่บนกำแพงเมืองจีน สร้างภาพเลยฮะท่านเปิดเลยฮะดูอินเทอร์เน็ตเลยครับอ๋อกำแพงเมืองจีนมันเป็นแบบนี้ฉันซื้อของแบบนี้ ปล่อยอารมณ์ไปแบบนั้นแล้วให้เห็นภาพตัวเองแบบนั้นแล้วเชื่อเถอะฮะความสำเร็จระยะสั้นของการแข่งขันครั้งนี้ท่านไปแน่ๆครับ คำถามคือ มีท่านใดเข้าใจแล้วมีคุณสมบัติการจินตนาการอย่างนี้เกิดขึ้นแล้วบ้างไหมครับ โอเคยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมค่อยๆเก็บเป็นประเด็นนะครับ เพราะฉะนั้นข้อสรุปอันที่หนึ่งก็คือผู้ประสบความสำเร็จในโลกนี้ทุกคนมีสิ่งที่เหมือนกันข้อแรกที่สำคัญที่สุดคืออะไรครับ เขาสร้าง ภาพ แห่งความสำเร็จไว้ อย่างชัดเจนมาก หลายๆท่านในที่นี้ยังเงียบถ้างั้นผมเรียนถามต่อครับ ตอนเรียนถามว่าความสำเร็จคืออะไรมีบางท่านตอบแบบอ้อมแอมว่าเงินเสียงไม่ดังฟังไม่ชัดเท่าไหร่ ผมเรียนถามตรงๆฮะ ท่านมีสิทธิ์รวยไหมครับ แน่ใจไหมครับ โอเค กรุณาช่วยผมนิดนึงนะฮะถึงแม้ว่า200 300 400คนก็แล้วแต่ผมใช้คำว่าสัมมนาเชิงปฏิบัติการได้ทั้งสิ้น ท่านไหนมีกระดาษ เปิดกระดาษท่านไหนมีสมุดเปิดสมุดหยิบปากกานะครับ ผมขอความกรุณาใช้เวลาสั้นๆแล้วท่านตอบคำถามนี้ผมครับ ขออนุญาตเปลี่ยนสไลด์ไปยังเรื่องที่สอดคล้องกับคำพูดทันที ท่านทราบไหมผมอนุญาตเรียนนิดหนึ่งนะครับ ก่อนจะเริ่มถามต่อเนี่ย ผมอ้างอิงชื่อได้ แต่ไม่ค่อยอยากจะอ้างอิงเขามาก หลักสูตรเนี่ยนะครับแค่ตั้งต้นว่า you have the right to be rich เนี่ยนะครับภาษาอังกฤษก็คือคำนี้ คุณมีสิทธิ์ที่จะรวยเนี่ย เขาเก็บเงินค่าไปฟัง 20,000 บาทต่อวันครับ ผมไม่เอ่ยชื่อเขาก็จะฟ้องผมไม่ได้ นะครับ เขามีคำถามเหมือนผมเป๊ะ ซึ่งผมไม่ต้องไประบุว่าของใครถูกไหมครับ คำถามง่ายมากเลยฮะ อย่างน้อยในเวลาแค่เสี้ยวนาทีเนี่ยนะครับกรุณาช่วยผมตอบให้ได้สัก40คำตอบ ไม่มีใครไปอ่านคำตอบท่านครับผมก็ไม่อ่านคำตอบท่านครับท่านตอบเพื่อตอบตัวเองไม่มีความจำเป็นต้องโกหกตัวเอง นะครับเขียนเองรู้เองบางท่านไม่มีกระดาษไม่เป็นไรหลับตาแล้วนึกคำตอบอย่างรวดเร็วขึ้นมา สมมุติว่าผมให้ท่านกรุณาหลับตาแล้วนึกคำตอบหรือเขียนคำตอบภายใน1นาทีให้ได้40คำตอบ หมายความว่าไงฮะหมายความว่าไม่จำเป็นต้องไปละเมียดละไมว่ามันถูกมันผิดมันอะไรก็แล้วแต่ ใช้คำว่าเห็นคำหน้าต่อคำหลังทันที สัก40คำตอบด้วยคำถามอย่างนี้ครับ เงินคืออะไร การมีเงินจะเป็นยังไง แล้วคนมีเงินเขาเป็นยังไง นะครับ ท่านลองตอบตัวเองนะครับ สั้นๆเนี่ยเช่นผมอาจจะไม่ได้นำนะครับ คนมีเงินขี้โกง สมมุติท่านมีคำตอบท่านก็ตอบมาไม่มีอะไรทั้งสิ้นเพราะท่านรู้ของท่านอยู่คนเดียวเขียนคำตอบของตัวเองมา คนมีเงินมันหยิ่ง มีเงินมากเรื่องมากเงินซื้อความสุขไม่ได้ทุกอย่างหรอก มีเงินก็ดีแต่มันไม่ค่อยมา คำตอบไหนก็ได้ของท่านเองนะครับผมจะพยายามนับในใจสักประมาณสัก30วินะฮะ เหมือนกับเราเวิร์กช็อปเราทำสัมมนาเชิงปฏิบัติการร่วมกันท่านกรุณาคิดดูฮะว่าท่านจะตอบคำตอบบนคำตอบกลางคำตอบล่างได้ทั้งสิ้นครับ นึกคำไหนมานึกวลีไหนมานึกประโยคไหนมาต่อคำตอบได้หมดเลยครับ จะตอบว่าเงินคือพระเจ้าเงินคือความสุขเงินคือของร้อนต้องรีบใช้เงิน อยากได้ไม่ค่อยมา คำไหนก็ได้ คนมีเงินเป็นยังไง เห็นแก่ตัวซื้อรถขับคันโตเบียดถนน ดีเนาะใจดี มีไปทำอะไรงง คำอะไรก็ได้ขอความกรุณาพูดกับตัวเองไป นะครับ คราวนี้เนื่องจากเวลาน้อยต้องขอประทานโทษอย่างสูงเลย ผมจะลองเปิดสไลด์ดูว่ามีคำตอบเหล่านี้บ้างหรือไม่ครับ นะครับ ท่านกรุณาถ้าถ่ายภาพไว้ก็กรุณาไปถามตัวเองได้คำถามมันง่ายมากครับเงินคืออะไร การมีเงินแล้วจะเป็นยังไง แล้วคนมีเงิน เขาเป็นยังไงเขาคืออะไรเขาเป็นแบบไหน เงินการมีเงินแล้วก็คนมีเงิน เพราะฉะนั้นพูดถึงตัวเงินโดยตรงพูดถึงการที่มีเงินแล้วก็พูดถึงคนที่มีเงิน นะครับ ผมเรียนถามง่ายๆครับ ท่านไม่ต้องยกมือฮะผมแค่เรียนถามแล้วก็ถ้าจะพยักหน้าก็พยักหน้าหรือตอบแทนเพื่อนๆข้างๆก็ได้สมมติว่าเราเดาใจเขาออก เงินไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างหรอกคิดว่าในห้องนี้มีคำตอบนี้บ้างไหมครับ คิดว่าน่าจะมีเนาะเงินไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างหรอกเงินมันไม่ใช่สิ่งสำคัญเสมอไปหรอกวลีนี้มีหลุดมาในเสี้ยววินาทีบ้างไหมครับอาจจะมีถูกไหมครับในเสี้ยววินาทีมีคำว่าเงินทำให้เธอเปลี่ยนไปนะเธอรู้ตัวไหมเนี่ย บ้างไหมฮะ เพื่อนเราเปลี่ยนไปนะเพราะมันมีเงิน นะครับเสี้ยววินาทีมีคำว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้หรอกไม่ได้เสมอไปหรอก มีคำว่าคนรวยเนี่ยมันเห็นแก่ตัว คำเหล่านี้ถ้ามีบ้าง ผมจะเริ่มแกะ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 ต่อนะฮะ คนรวยมักจะเอาเปรียบมีเงินมากก็ไม่ปลอดภัยนะมีเงินมากคนรอบข้างก็จ้องแต่จะหลอก ดีไม่ดีถูกลอตเตอรี่60 ล้านเนี่ยญาติมาจากไหนเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดมันก็มีเกิดขึ้นมาแล้ว วลีไหนก็แล้วแต่ถ้าคิดว่าก็จริงนะ อย่าลืมนะครับ ผมตั้งต้นที่คำคำนี้นะครับ คุณมีสิทธิ์ที่จะรวยนะครับ ปัญหาสำคัญประการหนึ่งถ้าเราวัดความสำเร็จด้วยความรวยแล้วหลายๆคนยังไปไม่ถึงเพราะอะไรทราบไหมครับ เพราะเราถูก กรอกหู ด้วยคำเหล่านี้มาตลอด กรุณาคิดสมการง่ายๆนะครับกรุณาช่วยผมคิดสมการง่ายๆนะครับ ผมกับขออนุญาตเรียกคุณน้องนะครับผมกับคุณน้องคนนี้สนิทกันมานานมากท่านหนึ่งสมมติท่านหนึ่งนะครับสนิทกันมานานมากเลย วันดีคืนดีพอเขามีตังค์เยอะผมรู้สึกว่านิสัยมันแย่ลง กรุณาตามคำพูดผมนะฮะสนิทกันมานานเลย พอวันดีคืนดีทำมาหากินได้เก่งมากขาย Giffarine ขึ้นตำแหน่งใหญ่โตมาก ปรากฏว่าผมรู้สึกว่านิสัยเปลี่ยนไปแย่ลง กรุณาถอยหลังกลับมาคิดแบบคณิตศาสตร์ครับ กรุณาถอยหลังกลับมาคิดแบบคณิตศาสตร์นะครับ ผมกับเขารักกันอยู่ดี พอเขามีเงิน ผมไม่รักเขาและมองเขาไม่ดี เพราะฉะนั้นแท้ที่จริงผมกำลังมองอะไรไม่ดีครับ เขาหรือเงิน เงินครับ พอจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวจิตใต้สำนึกมันมีพลังมากท่านกำลังสั่งจิตใต้สำนึกว่าอะไรครับ ว่ามันเป็นของที่ ไม่ดีแล้วมันจะมาไหมฮะ ในเมื่อเราอ่านหนังสือ The Secret ก็คือใจอ้อนวอนขอเรื่องอะไร โลกมันจะบันดาลมาให้เราเสมอแต่ถ้าจิตลึกๆพยายามไล่อะไรมันก็จะ ไล่ไปจากเราเสมอ และคำพูดพวกนี้ มันเป็นอย่างนั้นจริงเหรอฮะ แกะจากวันนี้เป็นต้นไปเลยนะฮะแกะจากวันนี้เป็นต้นไปคือผมเขียนกากบาทไว้ข้างหลังหมดเลยเห็นไหมฮะ ถ้ามีคำตอบว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้หรอกจริงๆแล้วเงินมันไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างหรอกของชีวิตหรอก กรุณาตามผมมาครับ
นั่นเป็นส่วนหนึ่งนะครับของเส้นทางสู่ชัยชนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามชมกันต่อครับ